คนที่ย้านก็คือลูกเพิ่นน่ะ หูหลอบอยู่ ย้านเสียงแม่เพิ่น ตามหาซุมเพิ่นก่อน ซุมเพิ่นลักมาขัวหอยขัวเขียดปลาพี่น้อง กว่านางสิเฮ็ดเวียกอยู่ในเฮือนแล้ว กว่าสิได้พากันมา หมู่ไปก่อนเบิดละพี่น้อง หมู่ไปป่าเบิดแล้ว บ่าวเอื้อบ่าวน้ำพี่น้อง เพิ่นมาก่อน ขัวเบิดแล้ว เพิ่นได้อยู่บ่ บ่ฮู้ ไปเบิ่งกันว่าซุมเพิ่นได้บ่พี่น้อง ไฟกะดับพี่น้องเอ้ย ไฟกะดับ พอไฟ กราบสวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ไฟกะดับ จักสิมาจักโมงพี่น้อง ไฟดับตั้งแต่เช้าพู้น จักสิมาจักโมงใช่ เอาเสียมมานี่
ไปเอาในไส เล็บกู
เอาได้หนองใส
เอานั่นก็มีเฉย
เอาอยู่ได้หันก็มีเฉยบ่
ในห้วยมันสิบ่มีบ่ซะ
อีด ได้เป็นกะต่าแหละน้อง ซุมเพิ่นได้เป็นกะต่าแล้วหมากหอยนั่น บ่าวเอื้อบ่าวน้ำเพิ่นได้กะต่าหนึ่งแล้ว ขัวเบิดแล้วอยู่ได้หนองนี่นะ ฮะ เอา ซุมพากันไปขัวอยู่พุ่นก่อนบ่ ใช้อ้ายหมากหอยน่ะ เอาใส่ของบ่าวน้ำ โอ้ อีด ข่อยสิได้กินปิ้งกะปูนำเอื้อยบัวนี่แหละ น้องเอื้อย ได้ทั้งกะปูทั้งหอยพี่น้อง หอยก็มีแต่หอยขัว นั่นเพิ่นขัวหอยเป็นเด้ เพิ่นก็ได้หลายแหละ เพิ่นขัวหอยเป็น ได้เคิ่งกะต่าแล้ว หอยขัวมันแซ่บอยู่แล้วพี่น้อง หอยขัวนั่น
กบบิ้ว
กบบิ้วนี่ ทางนี้ก็ไฟดับแต่ว่า
เออ ก็ดับเบิดอะไรเมืองสองคอน
สัญญาณก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ไฟดับนั่น เบิดเมืองสองคอนไฟดับ ไม่รู้เขาทำอะไรกัน ไม่รู้เขาทำอะไรกัน จ้า
วันนี้ก็มาขัวหอยจ้า
มีของฝากด้วยนะวันนี้นั่น อยู่ข้างบน ของพี่ปีใหม่
ขอบคุณ
จ้า
ค่ะ พี่ปีใหม่
เดี๋ยวขึ้นไปดูกันว่าได้อะไร กระเป๋าสวยอยู่นะ กระเป๋านะ
กระเป๋ารับทรัพย์บ่พี่ปีใหม่
เอาใส่หน้าสาวข่อยนะ
ยังคัดท้าย เดี๋ยวมาแล้ว
อ๋อ มันโทรหากันบ่ได้มื้อนี้ ตุ้ยตุ้ยกับอาร์ตี้ก็ยังติดต่อกันบ่ได้เดี๋ยวนี้นั่นนะ
น้องเอื้อน้องน้ำเพิ่นจะมาเบิ่งเลย
ถ้าเพิ่นมาแล้วเพิ่นสิเจอเฮาอยู่บ่ล่ะเฮ้ย ถ้ามาในเฮือนก็เพิ่นสิโทรหาเฮาได้บ่ ไฟดับนะ
แซดเอาบ่ได้บ่ บ่มีนะ
แซดก็บ่ได้ บ่ขึ้นเด้อ
แซดก็บ่ขึ้น บ่าวน้ำอยู่ฝั่งผู้ มื้อวานนี่นั่น ฝั่งผู้มันหลาย
เก็บเอาเบิดแล้ว
บ่ เราบ่ทันละขัวเบิด
บ่น้ำนี่
เราบ่ทันละขัวขึ้นไปฮอดพุ้นซ้ำ เราบ่ทันขัวขึ้นไปฮอดพุ้นซ้ำ
สิเอากะปูมาปิ้งนี่นะ
ปิ้งกะปูคือสิแซ่บเนาะเอื้อยเนาะ
สุดยอด เอื้อยสิให้ลุงพรขุดบ่นำแน่น่ะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ กะปูนะ มันบ่มีดอกเฮ้ย อยู่พุ้นนั่น มันมีอยู่แคมพี้
ไปอันนั้น พอมึง อันหอยที่อันข่อยขัวเมื่อวานนี่นะอยู่แน่น
แช่น้ำไว้อยู่
กระตานเฮาไปตลาดมื้อเช้านี่นั่นแช่น้ำเด้อ ให้ดินมันออกขึ้นไปแล้วก็อ้อมซุ
เดี๋ยวตัดแล้วอ้อมโลด
ตัด ตัด
ซุมเจ้าไปตลาดไสนายูง อ๋อ
เห็นบ่ แช่น้ำล้างแล้วก็ตัดก้นถา
ถ้าบ่ตัดก้นก็จิเอาไม้จิ้มเอาก็ได้ เฮาล้าง
บ่ได้ตัดได้ เขายังกินข้าวน้ำไก่
เอาไม้จิ้มเอาก็ได้เอื้อย เออ เฮาล้าง เฮาอ้อม เอาไม้จิ้มเอา
นี่ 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 วัด
โคล่ามันเปื้อนได้ลูก
นี่ เห็นโลดนี่ นี่
มันเปื้อนได้
หูหนูนี่ นี่ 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 คอนหัวแม่นี่
ข้อยขี้คร้านอาบน้ำมัน มื้อแลงสิอาบ
มันบ่มี มันเบิดละ
ยังมี อันเด้บ่แม่นหอยบ่ มื้อวานนี่คือหลายอีหลีขัวนะ แน่พี่น้อง หอยขัว มันหน่วยบ่ใหญ่ แต่ว่ามันสิตุ้ยเด้อพี่น้อง มันสิมีแต่หน่วยตุ้ยๆ นี่
มันดินมันสูง
ได้หลายอยู่พี่น้อง พอแกง ของมื้อวานนี่กะ หอยนี่ก็อีก หอยนี่ก็เข้าง่าย
เมื่อยบ่หึ
พอแล้วบ่ พอแล้ว พอแล้ว เมียข่อยพอแล้ว
โคล่ามันกินไส้เดือนไป มึงไป
อย่าได้โคล่า
หมากเดียวในโลก
ตายซ้ำ
บ่ตาย
มันบ่แม่นหอยเน่าคือหอยน้าสาวข่อยใด สาวข่อยหอยเน่า
โอ้ย มีหมากเดียวบ่
มีหน่วยเดียวนะ
หมากเดียวในโลก ถ้าจะไปเบิ่งน้องอีนี่
น้องใด น้องใหญ่ โอ้ น้องตัวนั้น แม่นบ่
ตายบ่
เจ๊เจี๊ยบหอยเน่า
ตายอ่ะ
ขัวหอยจ้ะ ขัวหอย ขัวหอย ไม่ใช่หอยเน่านะจ๊ะ
เบิด ยังบ่มันคือ
มันต้องไปขัวได้น้องบ่าวน้ำเนาะ น้องบ่าวน้ำหรือน้องอาติ แม่สาวร้อยบอก อุ้ย ข้อยก็อยากไปเด้ ลาวว่าขัวหอยน้องไอ้นั่น บ่าวอาจปีนี้ เออ ลาวว่า ข้อยอยากไปเด้ ลาว เฮาก็เลยบอกว่า เออ เดี๋ยว ถ้าซุมข้อยไปแล้ว ถ้ามันมี ซุมข้อยสิ เดี๋ยวสิแชทหาสาวร้อยบอกว่า
มันได้สามหมากเลย
เพราะว่าปีที่แล้วลาวก็มาเนาะ ลาวมาเอานะ เป็นกะต่า ซุมลาวมากะได้นะ ปีนี้ก็
ได้สามหมาก
ปีนี้ก็คือสิหลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวรออาติมาจังถามนางว่าสิพากันไปมื้อใด
มันก็บ่มันอ่อนลูกแค่แม่บ้านเป็นว่า
ไว้ให้แน่น
นี่พี่น้อง หากินตามธรรมชาติ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งไง ยังขัวหอยได้อยู่ หาเขียดได้อยู่ หากบได้อยู่พี่น้อง
คือถ้ามึงได้อยู่กับกูนั่น เดี๋ยวมึงนั่นไปไกลๆ ไว้มันนี่
มันมักหยอก
หยอกแค่ในแคมันแตกไปโลดนะ
มันมื้อเช้านี่แห้งมันขับกัดเคียนข่อย
มันมักหยอกเจ้า
อ้าว หมากที่สี่เฮ้ย
หมากที่สี่
ยับออก
โคล่า มาพี้ โคล่า มาพี้ มาพี้ มึงก็ฮู้จักความอยู่ได้มึงกะ แต่ว่ามึงอันอยากหยอกหมู่
มึงอยากมึน
<coughs> หน้ามึนมึงนี่
พ่อออกเป็นกองๆ อยู่เด้อ
น้าสาวมาขัวพี้
มันเป็นบักหินเนาะ
เธอละขัวไปแล้วมีแต่ว่าบักหอย
ที่ไหนได้หมากหิน
บ่พอก็บ้า
พุ้นไล่เขียดแล้ว ไล่เขียดแล้วพุ้น ไล่เขียดหรือไล่หยัง กบเบ้าบ่ ซุมเพิ่นเห็นกบเบ้าบ่น่ะ
เนาะ คำได้เลยเนาะ หน่วยใหญ่ๆ เลย
พี่น้อง เอ้ย บัวหน่วยใหญ่ๆ อันนี้หน่วยหนึ่งเฮ้ยหั่น หั่นแหละ แม่น
ตายแล้ว
ตายบ่ <laughs> แม่นอยู่
มีแต่ตาย
มันอยู่ตื้นหรือมันอยู่เลิกเนี่ย บ่มีหอยเน่าคือหอยน้าสาวข่อยดอก ไปหาน้าสาวข่อยก่อนพี่น้อง เพิ่นเจอบ่อ เพิ่นเจอบ่อหอย บ่อหอยหรือบ่อกบไงหรือบ่อหยัง โอ้ย
บ่มี บ่มี บ่มี
อันนี้คือของสองเฒ่าเพิ่นพี่น้องนี่
ได้ไหมยัง
ได้บักหลายมันถ้วยหน่อย พออ่อมนะ
ตัวพี่น้องเอฟซีเฮ้ย ตัวแม่นอยู่เมื่อกี้
อีหยังกบเบ้า
เอาน้องเขายังเคาะนั่น ปุ๊กปุ๊กปุ๊กมาเจี๊ยบ
คือเนาะ มันคนแรงก็ดู
พูดเลยนะ
กลนเอากะปูนะ
กบ
เอากะปู
ใส่กบ
หน่วยใดเน่ากะทับมันถิ่มเด้อ
โคราชก็จะเป็นสอเนาะ
ลูก อยู่น้ำผอมผมไป
โคราช
นานมาบ่เน่า
แม่นบ่ หน่วยใหญ่เลย อ้วนแฮงพี่น้องเอ้ย หอยน่ะ
เฮาไปอัน คิดบ้านบ่าวน้ำอันนั้น
อยากไปหาอยู่บ้านบ่าวน้ำเด้ บ้านบ่าวน้ำพี่น้องเป็นกองๆ อยู่
เอาไหม
ม่วนม่วนหาอยู่บ้านบ่าวน้ำนะ
บักคุลิ
เอาอยู่แจเดียวก็เป็นกะตาเนาะ นะฮะ ตอนนั้นเอาเสียดายปีนั้นนะ
งูกบ
คุณแม่เจ้ากูมา
เสียดายปีนั้นเฮามีเวลาหน่อยโพด ที่เฮาไปกันนะ
โคราช กูหอยมึงก็สิมาหานอนกูไม่ได้นอนซื่อๆ คาบแขนกูนำ
มึงเนี่ยตีปากมันโลด ตีหัวมันโลด
นี่หยังสองคนได้บ่หอย
ได้ เพิ่นได้หลาย ได้สองคนเพิ่นน่ะ
บ่ ผัวในน่ะ
บ่ได้ ขุดกบ
ขุดเอาแม่น้ำ
เพิ่นขุดเอากบ เพิ่นเห็นเมื่อกี้นี่ มันดังปุงๆ เพิ่นคิดว่ากบไง เพิ่นว่า เพิ่นขุดลงไปบ่ได้หยัง อยากไปหาอยู่บ้านแม่เสี่ยวอำมาลาเด้เนาะ กบนะ เป็นตาได้อยู่ใด เบิ่งก็คือจั่งบ่ทันละเห็นคนหาพอปานใดได้แถวน่ะ
เขาหาบ่เป็น
เขาหาบ่เป็น
ที่บ่เขาหาวันยังได้
ขุด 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 ดูขุดก็ได้ กบนั่น กะปู บ่ได้กบก็เอากะปู
แล้วได้บ่ล่ะ
บ่ได้ แต่ซุมเพิ่นหา พี่น้อง สับแล้วก็เอาเลย กระเทินในสับแล้ว
ลงหูนะอีแหละ ออกแต่หู
บ่ มาโคล่า มาทางนี้ โคล่า มาทางนี้
เขาสิสับตีนมึงได้โคล่า
โอ้ เขาอยากเฮ็ดนำได้คนน่ะ มึงแน่นั่นน่ะ มึงแน่นั่นน่ะ
คือเด็กน้อยนี่
เห็นขุดก็จะขุดนำ
อุ้ย สับอีก
สับอีกแล้ว โอ้ย
จะได้ไปได้นะ
โอ้ย เบิ่งแน่มัน โอ้ย
มันเพิ่นน่ะเรื่องอ้อยห้อย
โอ้ย
แม่นบ่
อบอบ
บักโคล่า มึงมีหูเหลิงบ่ หือ
มันคิดว่าเจ้าหยอกมัน
เอาใส่ลง ลง
โอ้ย ตัวนี้
ลงไป ควัดเอา
งามแฮง
ควัดเอากะปูนั่น เออ ควัดเอา
งามแฮง
ควัด นั่น
โอ้ย อยู่ในนี่กับมึงแน่ ผู้ของเฮาสิกินเบิดผู้ โอ้นั่น เด้หอยก็ได้บักหลายเติบเด้อ น่ะ น่ะหอย
โอ้ย
แต่บ่สู้บ่าวเอื้อบ่าวน้ำ แต่ว่านำหลังน่ะ
พี่น้องเอ้ย
คือมองมัน
แต่ว่าบ่ได้กบจักโตเนาะมื้อนี้
บ่ได้
ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าของแซ่บแล้วพี่น้อง
แม่นแล้วนะ ปูยาม
กะปูแม่น เอาไปอ่อมกะแซ่บ
ป่นกะแซ่บ
เอาไปป่นกะแซ่บ
นั่นแหละยังว่าน่ะบ่มีไผเฮ็ดเด้อแถวนั้นน่ะ เออ มันกองอยู่คือบางนึงอยู่บ่เนี่ย
นี่ นี่ นี่
สโมเล่ สโมเล่ โคล่า นี่มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งดูนี่ มาเบิ่งกะปูนี่ลูก โอ้ย กะปูสิหนีบ
ใส่เลย กวาดไปบัดนี้ กวาด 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 กวาด
ตัวงามๆ เลยพี่น้อง มันเต็มเลยนี่ มันเต็มกระดองเลยนี่
กวาดเบิ่งอะ
โยโย่
สวัสดีจ้า
คู่อีกแล้วอ่ะ ได้แต่ตัวผู้
มาแต่ตัวผู้
สวัสดีจ้า
เออ เฮ้ย เฮ็ดจังได๋
ปะอยู่ จะไปเฮ็ดแต่มัน
น้ำลายใส่
โอ้ย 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 ถ่มน้ำลายใส่โคล่า
โอ้ ขี้เกียจโป้
เออ
ไปเอากะปูออกนำมือพอง
โอ้ โอ้ โอ้ย เฮ้ย ค่อยๆ แน่ มือข่อยขาดแน่
ดึงปืด
อย่า พี่น้อง
ปาดกะปูนะ เป็นหลาย ปาลงไปเบิ่งหนองอีนิง
ปาลงไปเบิ่งหนองใหม่
หนองตัวเลย
เอ้ยบัว ปะ ให้เอ้ยบัวพาไป
โอ้ย มากูกินนะจะคัน
เอาแหละ เขียดทรายไปเบิ่งกันแหละ
ยัง
เอ้ยบัว เขียดทรายบ่ได้ไปเบิ่งบ่
และจ้าทุกคน คลิปนี้กะบ่าวนำเบอร์สิได้ขอเก็บ
ปี๊ด คือหน่วยใหญ่แท้
เนาะ มันอยู่ในคันนี่
หน่วยใหญ่อะดิ
นั่น ปลาชีเราก็ยังพอ
บ่น่าเชื่อเนาะ มีหอยเสยหนองนี่
เมื่อยแล้ว
บ่เฮ็ดแล้วนะ
ของปลาเจี๊ยบด้วยนี่
มึงพัดแนวเลิศแท้บักโคล่า
โอ้ย ม่วนเด้พี่น้อง ม่วนเด้ โอ้ย หน่วยใหญ่อีกแล้วนะสาว
โอ้
โอ้ มันอยากกินน้ำเบิ่งแน่นะ
ก็แต่ว่าสร้างเป็น
ป่านนั้นเอาโหดถือ
หัวมึงเด้อ นั่นๆๆๆ อย่ามาเล่นนำกูเด้อ
เฮ้ย
เรือบ่ได้สองตก
ปะ คันมันสิไปหนองนั้นก็ได้
หนองใด หนองนี้
งามเด้พี่น้อง งามงาม บ่แม่นซุมเจ้าเอาหอยมาแต่เฮือนแล้วก็มาคลุกขี้ตมบ่จัก
มันมาหลายบ้า
นั่น
สิค่อยคนอยู่แล้ว
เฮ็ดคอนเทนต์ ซุมเจ้าเฮ็ดคอนเทนต์ไง ซุมเจ้าเฮ็ดคอนเทนต์
ของมันหมานอยู่แล้ว
น้ำขัวน้อยเดียวตะลุกน้อยๆ นึงในหันน่ะ เพราะว่าพ่อเอา พ่อเอา
แม่นบ่ หนองใดเอื้อย
หม่องเฮาใส่เบ็ดนี่แหละ
อ๋อ
แก้มห้วยนั่น หนองพญาอินทร์นะ
หนองน้อยๆ นะ ผัดมีหอยเสยเนาะ โอ้ย
หนองพญาอินทร์
มื้อกลับขึ้นมาน่ะก็ได้กบได้หั่นเลย
แห้งคักบาดนี่
ตัวหนึ่ง
บักโคลา บัก
ไปเอามา
ไล่ตี้
นั่นแหละ
หั่นแหละตัวนาเจ้าน่ะ หั่นเด้มันเต้นอยู่
โคลาแล้วนะ
โคลา โคลายังใส่
เอาไปออมพี่น้อง เอาไปออมใส่ เอาไปออมใส่หอย ใส่ผักอีเลิศนำเนาะเอื้อยเนาะ แล้วก็ผักขม โอ้ย ตัวนี้ใหญ่ คุณ
อ้าว หากันหาเขียด ปิ้งก็ได้ปิ้งได้ยามมื้อเช้าค่ะ
ได้สองตัวแล้วนี่ มาส่วนน่ะสาวหาก่อนมื้ออื่น <laughs> สาวเนาะ
ก่อนก็ได้กินนี่เนาะ
มีโทรหาน้าตุ๋ยด้วย ว่าบ่ได้ง้อคน
ไผ
เขาก็ปวดแล้ว เปิดเอาโลด
สิมาเบิ่งหนองนี่พี่น้อง น้ำมันบกว่ามันสิมีหอยหรือสิมีกบเบาพี่น้อง ผู้ใดหมานก็ได้ มาลุ้นกันว่าสิได้กบจักโตพี่น้อง หรือว่าสิได้แต่หอย แต่ซุมเฮามากก็สวยแล้วพี่น้องเอ้ย ฮูมันแบบน้อยๆ ออดหลอดลง ถ้าฮูใหญ่ๆ ละขุดไปแล้วมันสิเกลี้ยงดอก ถ้าฮูใดมีกบนะ ซาที่ได้นะ คิดว่ากบ เพิ่นหือหั่นนะ เสียงเพิ่นหือน่ะคือกบ <laughs> คือโคลา อยากมีส่วนร่วมอีกแล้ว โอ้ย ลูกข่อยก็ได้ นั่น
อีปู
คือ
ละ เอากะปูมาจี้นะ กะปูมัน
เอากะปูพี่น้อง เอากะปู กะปูมีแต่มันๆ พี่น้อง
เขาว่าถุงนี่กบมันหลายเนาะ อุ้ย แห้งกะ
ซับอีกแล้ว
บ่ได้หรอก
<laughs> เจ้าจะเฮ็ดคอนเทนต์หนีบมืออีกได้ พี่น้อง ได้ปู ได้ปู ไปโคล่า เอาไปให้แม่มึงโคล่า ขับไป ขับไป นั่น นั่น ปูนาขาเกตัวใหญ่จะไม่มี เป็นตาสิมันคักเด้ อยู่แคมหนองนี่ กินน้ำอีกแล้ว <laughs> มันเมื่อย <laughs> มันเมื่อย มันฮ้อน แต่สังเกตดูเวลาเอานางออกแต่เฮือน นางห้าวหาวได้ นางมักออกข้างนอก เวลาเฮาขับรถไปนั่น เฮาบ่เอานางไปนำนั่น นางสินั่งแนมเฮา อยากไปนำนะ แล้วก็เฮ็ดเสียง <laughs> นะ ได้ปูอีกแล้วพี่น้อง มันไม่มีหอยพี่น้อง บ่มีหอยจักหน่วยเลย หรือว่ามันสิอยู่หนองนั่นบ่ หอยผุ่นๆ อยู่ฝั่งทางน่ะ ฝั่งแคนคูทางห้วย เฮ้ย <coughs> เฮาเบิ่งได้นี่ เฮาก็สิพากันขึ้นแล้วพี่น้อง สิขึ้นไปอ่อมหอยกินเนาะพี่น้องเนาะ สวยล่ะ
กบก็ตั้งว่าบ่มี
บ่ได้มีกบสักตัวเลย บ่มีกบสักตัวเลย เบิ่งคลิป ข้อยเบิ่งคลิปส่องหากบพี่น้อง พวกทางฝั่งไทยนะพี่น้อง โอ้ย สะออนเขาหากบเบ้าพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ เบ้าใหญ่ๆ นะพี่น้อง ข้อยเบิ่งแบบว่า ข้อยก็ตื่นเต้นนำเขานะพี่น้อง เขาได้นั่น ข้อยเบิ่งแต่ละช่องนั่น เขาได้กบ กบไงกบเบ้านะพี่น้อง
มีน้ำแต่บ่มีกบ
ไปด้วยว่าเขาหาก็ได้อยู่แล้ว
ไผ
เมื่อวานนี้ก็เต็มกอง
ไผ
เขาหาอยู่บ้านทุกคนหาเลย
เนาะ
ไปป่ามื้ออื่น อยากไปอยู่ใด ทางพุ้นน่ะ คนหาอยู่ แต่ว่าเขาก็สิหาหน่อย เมือ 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 ปะ ปะ มันสวยแล้วมันหา มันกะ <laughs> มันแดด <coughs> เมือต่อยก้น เมือต่อยก้นหอยพุ้น มันแดดแฮงอะ <laughs> เที่ยงแล้วพี่น้อง อีก 10 นาทีก็เที่ยงแล้ว เฮาก็สิขึ้นไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง ไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ ไปออมหงออมหอยพี่น้อง หอยที่ได้มื้อวานนะพี่น้อง เอื้อยบัวได้มื้อวานนะ บักหลายมัน ที่เฮาขัวนะพี่น้อง วันนี้ก็ได้ทั้งกะปู แล้วก็ได้หอยมาเพิ่มอยู่พี่น้อง ออมใส่ผักอีเลิศแซ่บๆ พี่น้อง ใส่ข้าวเบือ อิหยัง เขียดหรือกบ เขียด เขียด เขียดอีโม่
ตัวเดียวนี่บ่ เมื่อยบ่คนละ
บ่เมื่อยบ่ ไปเลาะขึ้น เลาะขึ้น เลาะขึ้น จังใดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะพี่น้องเนาะ ทั้งสองช่องเนาะพี่น้อง ช่องใหม่แล้วก็ช่องเก่าพี่น้อง ฝากดูโฆษณาให้หน่อยเด้อพี่น้องเอ๋ย <laughs> สิว่าบ่ตายดอก ขยันลงคลิปมันบ่ตายดอก ขนาดช่องใหญ่ๆ เขาก็ยัง เนาะพี่น้อง กำลังใจ กำลังใจเผือบเผือบล้นเหลือเต็มหน้าเวทีเจ้าก่ออยู่ <laughs> ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้อง หวัดดีครับผม หวัดดีครับผม ครับผม ครับผม อิหยัง งูบ่ <laughs> บ่าวน้ำเจ้าคือหมานคำแก้วคักแท้ เจ้าคือหมานแต่คำแก้ว